สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้เนี่ยวันเดอร์จะมาสอนสาวๆ beginner มือใหม่หัดแต่งหน้าในการเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ แล้วก็มีทิปกับ trick นะคะในการที่จะเขียนอายไลเนอร์ยังไงไม่ให้มันเลอะมันไหลระหว่างวันนะคะ จริงๆ บางคนอะก็ถามพีชมาเยอะแบบข้อความหลังมาเยอะแยะมากมาย พอเราถามไปถึงเอ้ยเวลาเขียนเขียนยังไงคะ ลงอายแชโดว์ก่อนไหมทำอย่างนู้นอย่างนี้ก่อนไหม หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพอทำแบบนี้แล้วมันช่วยได้จริงเหรอพี่ ลองไปดูกันนะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เอาจริงเดี๋ยวพี่ค่อยทำเป็นคลิปรวมอายไลเนอร์ถูกและดี หรือว่าของที่ใช้แล้วชอบให้ชมกันนะคะ ก็แยกไปอีกคลิปนึง แต่ว่าถ้าใครถามหาอายไลเนอร์ที่แบบว่าติดทนหรือว่าเฮ้ยพี่อันเนี้ยลงทุนได้ไหมคุ้มไหมตัวเดียวจบนะคะ พี่ขอแนะนำเป็น Kat Von D ค่ะ อันนี้เรามีทั้งตัวที่เป็นแบบ pencil ที่เป็นดินสอปกติ แล้วก็ตัวที่เป็น liquid eyeliner ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวนี้กันก่อน เพราะอันเนี้ยเราอยากให้เส้น eyeliner มันเบาๆ บางๆ ใสๆ นะคะ tips number one ในการเขียน eyeliner ให้ไม่ไหลนะคะ นั่นก็คือ eyeshadow ค่ะ การที่เราใช้ eyeshadow ลงไปนิดนึงแบบนี้นะคะ คืออันเนี้ยเบาบางใสๆมากสำหรับคนที่แบบแต่งตาไม่เป็นเลยหรือเวอร์ชันเบาๆเลย ให้หาสี matte เบาๆ บางๆ ใสๆนะคะ พีชก็เลือกใช้อะไรที่มันแบบสีมัน everyday use อะประมาณนี้นะคะ เราก็ลงไปก่อนนิดนึง เน้นๆอัดช่วงขอบขนตาเลยนะคะ แล้วก็มีขอบตาล่างนิดนึงสำหรับคนที่หนังตามันง่าย ตัว eyeshadow นะคะ มันจะไปช่วยเป็นเหมือนกึ่งกลางระหว่างความมันบนเปลือกตา แล้วก็อายไลเนอร์ของเรา เพราะอายไลเนอร์ของเราอ่ะมันไม่โดนน้ำมันบนตาโดยตรงมันมีแป้งมันมี powder อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครไม่ใช้อายแชโดว์ก็ได้ใช้แป้งเซตเอาก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้การเลอะการไหลระหว่างวันเนี่ยช้าลง แล้วบางคนก็คืออาจจะแบบเฮ้ยไม่ไหลระหว่างวันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนอายไลเนอร์กันเลยเนาะ อายไลเนอร์นะคะนี่ทนจริงๆ แล้วแบบเนื้อชัดมากนะคะ ของ Kat Von D Cake Pencil Liner เราใช้สีน้ำตาลชื่อว่า Matte Max Brow ค่ะ นี่เลย เป็นแบบนี้นะคะ พี่ชอบอันนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเหลาค่ะ มันหมุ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 นขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะให้ดูสีกันนิดนึง น้ำตาล เทคนิคการเขียนของพีชนะคะ นี้เราจะเขียนแบบ inner ข้างในเบาๆ ให้เรามองต่ำมองลงไปในกระจกแบบนี้ แล้วก็เขียนขึ้นไปอย่างนี้ มือนิ้วก้อยของเราแตะบนหน้านิดนึงก็จะช่วยเขียนอายไลเนอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วพีชจะลากออกมาจากหางตานิดเดียวแบบนี้ นิดเดียวจริงๆ เห็นไหมตามันก็ดูแบบกลมโตให้ดูความแตกต่าง แค่นี้เองแบบง่ายมากเบามากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองปัดมาสคาร่ากันดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไง พอขอบขนตามันชัดแล้วอะตาเราก็จะดูกลมโตขึ้นนะคะ พีชก็จะมาเขียนอีกด้านหนึ่งเลย มาเขียนกันต่อนะคะสำหรับคนที่อยากได้อายไลเนอร์ฟุ้งๆขึ้นมาให้มันดูแบบเฮ้ยมีอะไรเยอะๆกว่านี้นะคะพี่ก็จะใช้ตัว Cake Pencil อีกรอบนึงแล้วก็เราจะลง บนเปลือกตาเลยฮะ ถ้ากลัวแบบว่าเอ้ยมันเลอะมันไหลอะไรออกไปไม่ต้องกังวลใจใช้ cotton bud ปาดปื๊บออกเลย ที่จะลากอายไลเนอร์ขึ้นมาแค่นี้นะคะแล้วก็มันจะดูแบบ ตาก็จะดูกลมโตหนาขึ้นเข้าไปอีกแล้วเราก็จะมาทำให้มันฟุ้งๆค่ะทุกคนค่ะโดยใช้สีเข้มแบบนี้นะคะกับแปรงเมื่อกี้เลยแล้วก็ ลงทับไป ทิปที่2นะคะก็คือการใช้อายแชโดว์เนี่ยค่ะลงทับเวลาเราเขียนอายไลเนอร์ไปนะคะมันจะช่วยยิ่งล็อกให้อายไลเนอร์ติดทนนานขึ้นอ่ะ ลองดู จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นะคะพอตามันดูฟุ้งๆขึ้นมามันก็จะมีความแบบเซ็กซี่ขึ้นดูแบบสำหรับสายที่แบบว่าชอบความจัดแบรนด์เซ็กซี่ขึ้นมานะคะไม่ได้แบบว่าเกาๆใสๆเราก็เพิ่มเข้าไปแค่นี้เองง่ายมากลองไปทำตามกันดูนะคะ มาถึงความคมชัดจัดจ้านกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ชอบอายไลเนอร์แบบวิงวิงชับชาร์ปคมคมแซ่บๆอ่ะก็ต้องเป็น liquid eyeliner ใช่ไหมแต่เวลาจะเขียน liquid eyeliner อยากให้มันติดทนเข้าไปอีกก็คือการเขียน layer ซ้อน layer ซ้อน layer เข้าไปแบบนี้เลยค่ะเราจะใช้ตัว Kat Von D Tattoo Liner นะคะสีดำสนิทติดทนนาน Topper Black คือเนี้ยเราเคยเห็นคนที่เขาอัพโหลดรูปลงตอนที่เขาเหมือนโดนรถชนหรือประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างอ่ะคือทุกอย่างไหล ตึงหมดแล้วอ่ะแต่แบบเฮ้ยอายไลเนอร์ยังคงวิง sharp อยู่มันเป็นอะไรที่แบบไวรัลมากตอนนั้นคือทุกคนตามหา Kat Von D Eyeliner กันแบบกระหน่ำมากเลยนะคะพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นการตลาดหรือว่าไงแต่แบบ ติดทนขนาดนั้นเลยเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ขนาดนั้นแต่เรารู้แค่ว่าตัวเนี้ยติดทนมากนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างทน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 เข้าไปอีกสำหรับคนที่แบบหนังตามันไม่ไหวแล้วนะคะอันนี้พี่จะเขียนทับไปเพื่อให้ตัวอายไลเนอร์ค่ะคมชัดขึ้นนะคะเราก็จะ เริ่มลงตั้งแต่หัวตาก่อนเลยอันเนี้ยพี่จะพยายามเราจะไม่เขียนทิ่มลงมาอย่างนี้นะทุกคนค่ะเราจะเขียนแนวอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆลากเบาๆเริ่มที่เส้นบางๆก่อนให้ชิดขอบขนตาที่สุด หางแต่เวลาหางอ่ะให้มองหน้าตรง มองกระจกตรงๆแล้วก็จิ้มหางออกไปเบาๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเยอะ ตวัดกลับมา ก็ค่อยๆถมทับกลับแค่นั้นเอง อายไลเนอร์ไม่มีถูกผิดนะคะทุกคนค่ะใครจะเขียนให้หนาใหญ่เป็นเทปพันสายไฟหรือว่าใครจะเฮ้ยวิงให้ยาวจนถึงหางคิ้วก็แล้วแต่อันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบแล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลยนะคะพี่ว่าการเขียนอายไลเนอร์หลายคน มีสไตล์อายไลเนอร์ที่แตกต่างกันอันนี้เราก็ไม่ว่ากันจัดเต็มจัดได้จัดไปเลยนะคะแล้วก็เขียนอีกด้านหนึ่งแล้วกันเนาะ อุ้ย บาดเลยอะอายไลเนอร์คม อย่าเล่นดีกว่า อู้โอเค อย่างนี้พี่ก็ไม่ขัดค่ะ ได้เช่นกันเลยนะ ใครที่ชอบความ wing แน่นๆ แล้วก็อายไลเนอร์แบบหนาๆนิดนึง ลองดูแบบนี้ดูนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคการเขียนอายไลเนอร์ฉบับ beginner นะคะที่พี่นำมาฝากกันก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาว่าแบบเอ้ยอายไลเนอร์เลอะไม่รู้จะเขียนอะไรยังไงดี คลิปนี้นะคะก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะดูอายไลเนอร์ถูกและดีหรือว่ารวบรวมอายไลเนอร์ที่ใช้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะจะรีบจัดหารีบทำมาให้ตอนนี้อยู่คอนโดก็เลยไม่มีอะไรไม่มีทรัพยากรใดๆจะมาพูดกับเพื่อนๆได้ ก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ชมก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ